ส่วนเหตุการณ์นี้ไปจบลงที่สระน้ำครับ
สระน้ำเหรอคะ
คือมีชาวบ้านเขาไปเจอมอเตอร์ไซคันหนึ่งหน้าขมำตกลงไปในสระน้ำครึ่งคันล้อหน้าเนี่ยจมน้ำอยู่
โอ๊ย ค่ะ
เห็นสภาพแบบนี้เฮ้ยแล้วคนขี่ล่ะ
นั่นน่ะสิ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เออ
ก็ดำน้ำงมหากันในน้ำไม่เจอใครครับ
ค่ะ
หาบนบนบกด้วยขอบขอบสระบริเวณริมนั้นมีป่ารกชัดขึ้นอยู่เห็นไหมฮะ
เออ
หาไปหามามีคุณลุงคนหนึ่งเดินออกมาผมอยู่นี่
อ้าว
อ้าวลุง
ลุงคนขี่เหรอ
เออมอเตอร์ไซค์ผมเองอ้าวแล้วลุงหายไปไหนมาผมไปเอากุญแจมอเตอร์ไซค์
อ้าว อ๋อ
แล้วมอเตอร์ไซค์ตกได้ยังไงอะ
แล้วเออ
ผู้หญิงอะเขาถีบมอเตอร์ไซค์ตกลงไปเพราะเขาชวนผมไปนอนบ้านแล้วผมไม่ไป
ปะโธ
เหตุการณ์มันเป็นซะอย่างนี้สิครับเจ้าหน้าที่เนี่ยกว่าสิบนายลงน้ำไปค้นหาครับที่กบินบุรีปราจีนบุรีสระน้ำแห่งหนึ่งมีคนแจ้งว่าเจอมอเตอร์ไซค์เนี่ยครึ่งคันเนี่ยจมน้ำอยู่นะโดยเฉพาะล้อหน้า
่
กลัวจังเลยว่าเจ้าของรถจะเป็นอะไรหรือเปล่า
คือภาพมันไม่น่าไว้ใจเลยอะค่ะ
และดูท้ายรถเห็นไหมฮะมีตะกร้าสีขาวนั่นใส่ผักนะมัดเอาไว้
เออ
ตกลงไปในคลองในสระเนี่ยนะครับก็เลยตามหากันจนกระทั่งไปเจอคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงคนหนึ่งเขาเดินออกมาแล้วบอกว่าเออลุงอยู่นี่เจ้าของรถอยู่นี่ชาวบ้านละแวกแถวนั้นครับ ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านั้นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกับคุณลุงอายุเยอะและทะเลาะกัน เรื่องชู้สาวอะไม่รู้ว่าเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าลุงเขาเข็นมอเตอร์ไซค์ไปตามถนนไม่ได้ขี่นะฮะส่วนผู้หญิงเนี่ยขับตามประกบมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งเสียงก็เงียบไปและผู้หญิงก็ขี่รถออกไปวนกลับมาดูอีกทีเฮ้ยไม่เห็นผู้หญิงแล้วก็คุณลุงเลยเห็นแต่มอเตอร์ไซค์จมลงไปในน้ำแบบนี้ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
เขาทะเลาะกันมาครับจากทางนู้นครับ
ใครทะเลาะกับใคร
ป้าผู้หญิงเขาทะเลาะครับขับแล้วลุงผู้ชายเขาขับ เขาเข็นรถมอเตอร์ไซค์ครับเข็นมาป้าผู้หญิงเขาก็ขับรถกลับไปรอบหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาอีกครับแล้วผมก็มาดูก็เจอแต่รถแต่ลุงผมไม่เจอ
ส่วนคุณลุงที่เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ชื่อว่าลุงบัวพาอายุหกสิบสองครับเดินออกมาจากป่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังส่องไฟค้นหาผมอยู่นี่ตะโกนฟังชัดไม่ได้ตกน้ำจะเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์จากที่บ้านเฉยๆพาคุณลุงเดินออกมาแบบนี้ครับหลังจากที่เจอตัวนะ ทุกคนก็โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยลุงปลอดภัยดีไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วนะลุงลุงบัวพาเล่าให้ฟังครับแต่ว่ายังงงๆอยู่เหมือนกันนะสิ่งที่ลุงเขาเล่าเนี่ยบอกว่า รถผมเนี่ยผมเข็นมาไม่ได้ขี่
อา
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาติดพันผมอ่ะพูดง่ายๆมาชอบ
อืม
ชวนผมไปนอนที่บ้านด้วย
อา
ผมไม่ไปเขาก็ตำหนิต่อว่าต่อขานผมสารพัดเลยผมก็เงียบ ไม่ตอบโต้เข็นมอเตอร์ไซค์ต่อไปเข็นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุผมไม่อยากฟังแล้วเขาว่าผมมาชวนผมไปนอนด้วยแล้วผมไม่ไปก็เลยจอดรถไว้ตรงนี้แล้วผมก็เดินกลับบ้านไปเอากุญแจ กลับมาอีกทีอ้าวมอเตอร์ไซค์หายไปไหนจมอยู่ในน้ำสงสัยผู้หญิงคนนั้นคงจะโมโหผมอะที่ไม่ยอมไปนอนบ้านตามที่เธอชวนเลยถีบมอเตอร์ไซค์ผมตกสระน้ำครับ
ได้ทะเลาะกับแฟนไหม
ไม่ได้ทะเลาะกันหรอก
ไม่ได้ทะเลาะกันเหรอ
เออเขาสวนไปนอนบ้านเขาบ่ไปมาที่ไปบ้านตัว
อืม
นี่ลูกชายพ่อขายของอยู่กับไอ้บอลนะ
อ๋อ
ไอ้บอลที่มาส่งพ่อไม่ให้บอลมาส่ง รถจอดนี่ลุงบอกไปเอากุญแจใหม่ก็ได้
อ๋อแต่มันไหลไหลลงเอง ไม่ไหลหรอก
ไม่ไหลรถจอดข้างบนอยู่ก็ไหล
แต่ไม่ แต่มีคนมีคนเอาลง
เออคนเอาลงยายคนได้เอาลง ไปไปพากลับบ้าน
เออกลับเยอะ
อะไร
กลับ
ลุงตัดบทเอาไปไปไปกลับบ้านตำรวจก็โอเคงั้นกลับก็ได้ครับแยกย้ายตรงนี้ลุงปลอดภัยแล้วครับ
ความทุกข์ของคนเสน่ห์แรงอะเนาะ